โอ้ด่าตัวเองด้วยเหรอครับพี่ แม่พี่ก็เจอผมต่อยล่วงมาแล้วครับพี่ ไอ้ไม่เล่นพ่อมึงก็เจอกูเตะตกเก้าอี้มาแล้วนะพ่อมึงอ่ะแม่งระวังเจออีกครั้งนะ
อันไหน
อยากเจอใหม่ไหวพี่
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
พี่แหม่มโอแบ่งกัน
โอ้โหระเบิด
โอแบ่งได้ไหมอ่ะเล่มหนึ่ง
พี่โออย่าฟันผมนะพี่โอ
โอ้
ไอ้กายเอาป่ะ
เพื่อนถือว่ากูขออ่ะ โอเคนะมึงให้กูเป็นพระเอกมั่ง
ไอ้กายมีกู
น้องหลัง
ระเบิด
ลงเล่นอาจารย์ลงเล่นอาจารย์ลงเล่นอาจารย์ลงเล่น
นักเพื่อน
ไอ้กายมีกู สวยกายมีกูแรงเหมือนกัน
ขอบคุณมึงมีเพื่อนสมัคร สามเล่ม
กูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
คนแรกได้ครับไอ้กายมีกู
ไอ้กาย
เด็กๆไป
ไอ้พ่อลูกไม่มีพ่อไอ้พ่อ
น้อง
ควายด่าตัวเองไอ้ควายแม่งแค่พ่อมึงยังเจอกูเตะ
บอยลูกไม่มีพ่อ
พ่อด่าตัวเองเลย
พี่ชายขอตัวหน่อย
อะไรน้อง
ขอตัวเยอะๆเลย
ได้แค่หัว มาเอาตัวที่ตรงนี้ก็ได้มานี่
เอาตู้มาได้พี่ระเบิดให้ผมก็ได้
อุ้ยล่วงไอ้เหี้ย
เชื่ออู้ทำไม
รัดลอยกูทำไมรัด
แป๊บนึง
รัด
พี่โอ ได้พันกูนะ
เด็กๆไปน้อง
พันกูใช่ปะ
อ้าวแล้วพี่จะฟังกูทำไมเนี่ย
ไม่รู้
ใครจะไม่ฟันมึงอะมึงกำไง
พี่ชาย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 พี่
กำมากเลย
โหพี่อยู่ไหนเนี่ย โหพี่เบอร์สามพี่อยู่ไหนเนี่ยพี่
เด็กๆไปน้อง
มีตู้บนตึกอ่ะ โอ้เพื่อนกูระเบิด ลอยอาร์ตฟันพี่ทำไมอ่ะอาร์ต
เอาแล้วกูฟันพี่ตัวเองเหรอเนี่ย
ฟันพี่กูเหี้ย
โอ้ย ไม่ได้หิวเลยได้ตั้งสี่เล่ม
ฟันพี่อ่ะ
ได้ฟัน
พี่เหรอ
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
อีกคนนึงวะเอ้า พี่ ผมเพ่เหรอเซิร์ฟ
ตัวน้องที่สามเล่มเก็บวิ่งเก็บวิ่งแล้ว วิ่ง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  ได้กี่เล่ม บอก หลักกันอ่ะ
กูห้าเล่ม
เหี้ยโคตรเยอะเลย
สามที่ผมที่สาม
แม่ง ตุ๋ยกูไอ้เหี้ย
ผมห้าเล่มดิ
สามเล่มเหรอ หมดตัวด้วย สามสาม
เบอร์สาม ขอเล่นได้ไหมพี่ผมได้มาแค่ของได้ไหม
ไม่มีของแล้วเนี่ย
พี่เบอร์สามเดี๋ยวผมฟังขอคืนให้นะพี่เบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามเดี๋ยวผมฟังขอคืนให้นะพี่
พี่โอ ผมไม่ได้หลักใครได้บ้างครับพี่โอของเนี่ยคุณ
โอ้ยไอ้
เสือกไอ้
ไม่ได้ครับ
ปิดไม่เจ็บแม่โคตรเสือก
อย่างโง่
เสือกไม่ละ
เด็กๆไปน้อง
เยี่ยมครับ
โอ้โหโดดดักขนาดนั้นไม่ถึงได้ไงพี่โอ
พี่โอพี่โอ
ฐานตัวพี่มันวะ
ไม่มีเลยเมื่อกี้
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใคร
โอมีตัวไปโอ
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครเอ็งจะ
ไม่ได้ บอกพี่กู
อุ้ยน้องโทษน้องมาคืน
ถ้าเอ็งรู้ว่า
เดี๋ยวพี่บ๊อบเดี๋ยวพี่บ๊อบ
จะหนาว
จะทำทำไมวะ
ไอ้เหี้ยโอมาไอ้เหี้ยโอหลังมึงอะ
บางบอลบอกให้ว่าบางบอล น้องติดไม่ได้พี่นั่นน้อง
สัตว์สามเล่ม
ใครซื้อของไอ้สัตว์เจ็บแม่
ถึงเลยพี่ถึง
แทนไอ้ซื้อของไอ้
พี่เบลมีเฮโร่นะ
เพื่อน แต่มึงแค่หัวตัวเก่าหาเลยกูได้เนี่ยไม่มีหัวตัว
จัดไป
โอเค
แทน
นี่อะไร
อ้าวนี่แทนเหรอ
ทำไมทำไม
ตัวก็จ่าตัว นี่แทนเหรอ
ไม่ไงแทนแจกของให้กูอ่ะ
แทนของเลยแจกกองพ่อไม่สั่งซื้อของมัน
ไม่ไงแทนแจกของให้กูอ่ะ
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักข
งานปัญญาแบบกูป่ะนั้น
ยี้
ฮะ
ได้ไหม
ได้เดี๋ยวแป๊บนึงเก็บนี่ก่อนเก็บนี่
อะไรนะบอลบอล อะไรบอล
มันแจกของให้กูไอ้แทนนะ
แล้วอะไรมึง
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครเอ็งจะหนาวพี่เลย
เรามึงพูดอะไรนะเมื่อกี้
วันนี้หน่อยนะ
ไปบวกให้หน่อยได้ไหม
โอเคส่งมา ส่งที่
จังเลยอ่ะครับยุยยุยยุย